ทิวเขาข้างหลังเราเป็นวิวภูเขาที่สวยภูเขาคีรีรมย์ครับ เขาคีรีรมย์ด้านขวา จะติดหมู่บ้านจัดสรร เห็นไหมฮะอ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เลยบ้านจัดสรรเห็นไหม
จากนิคมเกตเวย์เรามุ่งหน้าไปทาง 331 นะครับ ไปถึงเขาคีรีรมย์เราเลี้ยวขวาตรงวัดเขาคีรีรมย์กลับรถตรงนี้เลยนะครับ กลับรถไปแล้วก็จะเดินทางไป อยู่ซ้ายมือเราใกล้ๆเลยปั๊มเชลไปนิดนึงนะครับ อยู่ซ้ายมือเราเจอปั๊มเชลแล้วก็หมู่บ้านคีรีรมย์แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยก็ถึงที่ดินแปลงนี้เลยครับ ที่ดินที่สวย9ไร่3งาน
ทุกคนสวัสดีครับ เดชา พาดูที่ดินแปลงสวยราคาจับต้องได้แน่นอน พามาดูที่ดินแปลงนี้ อยู่ในเขต ตำบลหัวสำโรงอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา ห่างจากถนน 331 เข้ามาเนี่ย 10 เมตรนะครับ แล้วก็จะเจอกับโรงงาน ไม่ใช่โรงงานเป็น ร้าน ขายสังกะสี เมทัลชีตนะครับ ด้านหลังเรานี่เลยที่แปลงนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตามแนวถนนนี้ถนนสาธารณะนะครับนี่นะครับ ถนนสาธารณะไปอย่างนี้ ไปจนถึงแนว ทิวต้น ยูคาเห็นไหมครับ ต้นยูคา นะครับถนนกว้าง 4 เมตร เป็นทิวเขาข้างหลังเราเป็นวิวภูเขาที่สวยภูเขาคีรีรมย์ครับ เขาคีรีรมย์ด้านขวา จะติดหมู่บ้านจัดสรร เห็นไหมฮะอ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เลยบ้านจัดสรรเห็นไหม เห็นไหมบ้านจัดสรรแล้วก็ปั๊มเอสโซนะครับ เจอไหมบ้านจัดสรรอยู่โซนนู้นนะครับติดกับบ้านจัดสรร ปั๊มเอสโซนะครับ วิวดีมากวิวสวยมากทุกคนดูมาตามมา วิวสวยมาก วิวสวยไหม ห่างจากกรุงเทพแค่ไม่กี่กิโลเมตรเองนะครับ ห่างจากกรุงเทพแค่60 นาที1 ชั่วโมงก็ถึงแล้วครับ ที่สวยๆวิวภูเขาแบบนี้ สวยมาก หายากมาก ฝั่งซ้ายมือเขากำลังทำ รีสอร์ทนะครับกำลังสร้างรีสอร์ท ฝั่งนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน ข้างในก็เป็นหมู่บ้าน ฝั่งนี้ไปทางเขาหินซ้อนนะครับ ห่างจากนิคมเกตเวย์เพียง 2.5 กิโลเมตรนะครับ 2.5 กิโลเมตร ทั้งหมด 9 ไร่ 3 งาน 42 ตารางวา เดชา พาดูที่ดินแปลงสวยมาขายกันแค่ ไร่ละ1,800,000 บาท พร้อมโอนนะครับ อ่ะติดต่อมาวิวสวยๆอย่างนี้ หายากมากแล้วครับ แปลงนี้แนะนำเลยครับ นักลงทุนทำบ้านจัดสรรได้ ติดทางสาธารณะหน้ากว้าง 4 เมตรนะครับ มาลองพิจารณาดูผมมาคุยรายละเอียดกัน นะครับ ถ้าสนใจติดต่อ 0949629282 9 ไร่ 2 9 ไร่ 3 งาน 42 ตารางวา ไร่ละ1,800,000 บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ